ขอฟังเสียงหน่อยเร็วเร็วเร็ว
คือเก่าแล้ว
เร็ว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 
เก่านะ
เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวให้เป๊กหนึ่ง <laughs> เร็วเร็ว เป็นไงรถเสี่ยทิต เหยียบสิ ไปแล้ว โอ้วันนี้มันดีกรีไม่ถึงครับวันนี้ โอ้มันมาอะไรวะเนี่ย โอ้โหเสี่ยทิตมาทำอะไรวะเนี่ย รับตัดหน่อยรับตัดหน่อยรับตัดหน่อย
คนอย่างไรคนอย่างไร
เบิ้ล เบิ้ลนะ โอ้มาได้จังหวะพอดีเลยเสี่ยทิต สวัสดี FC หน่อย เอาอะไรห้อยคอมาน่ะ
แต่งทางไปแต่งทาง
แต่งทางใส่
ทางง่ายไกลแล้ว
โอ้พอดีเลยพอดีเลย <laughs> โอ้ไม่ได้เจอเสี่ยทิตนานนะดูดิ
ทิ้งเปื่อยทิ้งเปื่อย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมขอฟังเสียงหน่อย ขอฟังเสียงหน่อยเร็วเร็วเร็ว
คือเก่าแล้ว
เร็ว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 
เก่านะ
เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวให้เป๊กหนึ่ง <laughs> เร็วเร็ว เป็นไงรถเสี่ยทิต แปลกไหมคันนี้วาล์วไม่ดังฮะเนี่ย รถคันนี้นิ่มมากเลยครับ รถเครื่องไม่ได้ทำนะคันนี้ รถเดิมๆแต่รถผมเนี่ยฟิตเครื่องมาใหม่ ฟิตเครื่องมาใหม่แต่วาล์วดัง แต่คันนี้ไม่ดังนะ คันนี้เป็นรถ 5000 T2 เนี่ยฟอร์ด 5000 T2 แต่ว่าเป็นเครื่อง 77 นะตัวนี้คันนี้เป็นเครื่อง 77 คันของผมเป็นเครื่อง 68 เฮ้ยกูเพิ่งจะขับเข้าไปเนี่ย เพิ่งจะดับเครื่องมาพอดี นึกว่าเสียงคูโบต้าวิ่งมา <laughs> ท่อมันเล็กนะมันเลยเสียงมันเหมือนเสียงคูโบต้า เอ้ยกองแก้วไปไหนเนี่ย ฮะ กองแก้วไปไหนเนี่ย โอ้ตกแตก <laughs> โอ้ไม่ใส่ครับ นี่ฮะรถคอนเทนต์รถเสี่ยทิต อันนี้เสี่ยทิศตีนอะไรนะ
สปริง
ตีนสปริง
แต่ใช้กองแก้วมันบ่แรง
อะไร
แต่ใช้กองแก้วมันบ่แรง
โอ้โห
ไอ้ที่แรง
เนี่ยฮะพอดีมาผมกำลังขับรถเข้า จอดฮะเมื่อกี้คำชิปให้พี่น้องดู เสี่ยทิศมาจากไหนก็ไม่รู้
ข้างไป
แต่งทาง ที่ไหน
เฮ็ดบุญเด้
อ๋อ มี ที่ดันโหดๆไหม
โอดเบิด
โหดบอสมา พอดีละจะไปดู
น้ำสูบ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดิดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนโอ้รีวิวก่อนนี่
ดับยังไงไม่ให้เติม ต้องไปเติมใหม่น้ำมันคนก่อนดิ
มันคนก่อน
งาน จะพาเพิ่มมาเหลือ
ว่าเดี๋ยวลงไป เนี่ยเดี๋ยวรีวิวให้ FC ดูหน่อยนี่ครับ นี่5,000 5,000 T2นะมาดู 5,000 T1 ดู 5,000 T1
วันที่หนึ่งแรงดีกว่า
5,000 68ครับคันนี้แต่ว่าแปลงเป็น 6,600แล้วครับ นี่ครับดูไม่
โอ้
ได้รีวิวอะไรนะอันนี้5,000 5,000 T1ใช่ไหมนี่ อันนั้น 5,000 T2 ไม่ได้ให้ดูอะไรนะคือรถมึงทำไมไม่ล้างนี่ดูของเขาดิทีหนึ่งเนี่ย
โอ้ยนี่แหละตายอยู่นี่ห้อยอยู่นี่ถอดมาสิล่างไงวันมีล่าล่างเนี่ย
ไม่ได้ให้ดูไม่ได้ให้ดูอะไรนะดูว่ามึงโคตรรถมึงโคตรสกปรกเลยว่ะ
ถอดมาที่ล่างแล้วมีเวลาล่างอยู่
เนี่ยอันนี้ ประกับไอ้นี่มันก็หลุดออกแล้วเนี่ย
ผมเป็นหยังแรงแล้ว
นี่ยังไงครับ รถผมกับรถเสี่ยทิศเหมือนกันนะ เนี่ยฮะใส่คานรถ10 ล้อเหมือนกัน เพราะว่า
ไถตัดล่องสบายเลย
ไถตัดร่องสบายแล้วแข็งแรงทนทานกว่าคานเดิมมันอีกนะครับ
ทานเดิมมันลูกเวฟ
แล้วก็หนักด้วย
แตกอยู่
เฮ้ยนี่8 น็อตเหมือนกันเนี่ยน่าจะยี่ห้อเดียวกันได้เลย
โอ้ยอย่าไปตายไอ้เพื่อน
โอ้
โอ้ย
โอ้สภาพรถมันก็ล้างหน่อย ไม่ล้างเลยวะ เฮ้ย โกแขกซื้อยางมาใหม่เว้ย ยางพันอันนี้เป็นยาง700หรือเปล่าเนี่ย 750นี่ครับ
ถอดมา
750พันจะทำขนาดไหนอะไรนะ อะไร
บอส ถ้าถอดเดี๋ยวไปใช้รถคีบ
ถอดอะไร
ยางแล้ว
โอ้ยเขาก็มาใส่รถชีพอยู่
ไม่ได้มาจังหวะอยู่ในใจ
นี่ฮะรถคันนี้ เสียงวาล์วนี่ ดังนิ่มมากครับ ดูท่อมันทำเอง สุดยอดนี่ฮะ5,000รถ5,000ก็ท่อจะประมาณนี้ แต่ว่าคันของผมมันแปลงเป็น 6,600แล้ว แต่ว่ารถเสี่ยทิศเป็น 5,000อยู่แต่ว่าเป็นเครื่อง 77 นะครับแต่ไม่ใช่ 68 เหมือนของผมนะ ของผมเนี่ย68แต่ว่าแปลงเป็น 6,600แต่ว่าไส้ในเป็นของเทอร์โบหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นไส้ในเทอร์โบทั้งหมดเลย ก็หมดเงินไปเกือบแสนครับทำเครื่อง ดูเบาะมันดูเบาะ <laughs> โอ้ยเบาะสุดยอดเบาะรถไถเสี่ยทิศ แน่นอนจริงๆ พวงมาลัยเคอร์กี้ <laughs> ดูดิดูฝ่ามือผมกับพวงมาลัยดิ นะฮะดูฝ่ามือผมกับพวงมาลัย เป็นไงพวงมาลัยเคอร์กี้ มันบอกว่าเบาะมันก็เบาะเคอร์กี้นะเนี่ย <laughs> เอาไว้นอน <laughs> เอาไว้นอนเอาไว้งีบ ดูสภาพรถไม่ล้างเลยมันเอาไป มุดโคลนมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห อยากแต่งรถแต่ว่ารถไม่อยากจะล้าง แต่งไปเพื่ออะไรไม่ต้องแต่งหรอกขี่อย่างนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ยฮะรถถ้าไม่ล้างก็สภาพนี้แหละ แต่รถโกแขกนี่ มันชอบแต่งรถแล้วก็ดูแลรถดีครับขี่มาต้องล้างนะครับ นี่เสียงวาล์วนิ่งมาก ไม่ดังเหมือนรถผมเลยขนาดรถผมทำเครื่องใหม่ๆวาล์วดัง <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะเอาดันกันให้ดูนะกับรถเสียกับรถโกแขก รถเสี่ยทิศกับรถโกแขกเดี๋ยวจะดันกันให้ดู มันใส่หางของอะไรมาวะเนี่ย ยี่ห้ออะไรเนี่ย หางยี่ห้ออะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรวะ พิสูจน์แล้วดีจริงอ้าว ยี่ห้อไม่มีครับ นะครับใครรู้จักว่า อ๋อ SKS เหรอ สีกำแพงแสนหรือเปล่าครับ ใครรู้บอกด้วยนะ ใช่หางของสีกำแพงแสนไหม SKS <laughs> โอ้มาได้เวลาเหมาะเจาะพอดีเลยเสี่ยทิศสุดยอดเลย นี่ฮะรถแก <laughs> ดูหลังคาดิ ดูหลังคา เอาไม้ขาวไว้ไม่ใช่อะไรนะเนี่ย มันน่าจะสั่นแล้วก็มันดัง ใช่ไหม
เอาไว้ย่างน้ำมัน
อะไรนะ
เอาไว้ย่างน้ำมัน
<laughs> ไม้แหย่น้ำมัน โอ้โห
เอาไว้ย่างนี่แม่
พอเวลาน้ำมันจะหมดนี่เอาไม้ลงมา
เออเอา มันสิฮอดไสเนาะ
มึงทำไมมึงเอามาเยอะจังวะ
เอากะหาลืมไงกินไปพร้อมเนาะ
<laughs> จะไปแล้วป่ะ ไป
เติมน้ำมันคนก่อน
เดี๋ยวตามลงไป โอ้โหล้างหน่อย เฮ้ยสงกรานต์นี่เอาไปล้างนะ
เออดีล่างอยู่
เดี๋ยวจ้างเมาหนึ่ง
ล่างหรอกดีล่างอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจ้างเมาหนึ่งล้างหน่อย ไป
ทำเป็นมาใหม่แล้วมาลองฟังกัน
ปั๊ม
แรงอยู่
ไวมาก <laughs> พวงมาลัยอะไรวะ พวงมาลัยคือกี้ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โอ้มาได้จังหวะพอดีเลย เอา <laughs> เหยียบสิ เออ ไปแล้ว โอ้วันนี้มันดีกรีไม่ถึงครับวันนี้ ดีกรีไม่ถึงปกติดีกรีมันถึงนี่มัน <laughs> จัดเต็มแล้วอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม